สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนายธนพัฒน์เคยทำนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายสิทธิชัยจินนารีครับ
สวัสดีครับ ผมนายธนกิจทับเขียวครับ
สวัสดีครับ
ผมนายทาวีประไกคีรีครับ
สวัสดีครับ ผมนายพิทักษ์เวระนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายมงคลจันยาครับ สวัสดีครับ ผมนายปฐวีจอมงามครับ
วินัยดีมีความรู้คู่คุณธรรม นำสุขภาพสมบูรณ์เกื้อกูลสังคม วันนี้กลุ่มของผมก็จะมานำเสนอ โรงเรียนเทศบาลวัดเกตการาม ในรายวิชา การบริหารการศึกษา และการประกันคุณภาพการศึกษา เสนอ ดรสุธิลา ลาดริน
ครับผมวันนี้กลุ่มผม ก็จะมานำเสนอ งานเกี่ยวกับการบริหารงานสถานศึกษาของโรงเรียนเทศบาลวัดเกตการามนะครับผม การบริหารสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดเกตการามครับโรงเรียนเทศบาลวัดเกตการาม เป็นสังกัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ โรงเรียนเทศบาลวัดเกตการามจัดการบริหารงานเป็นสี่ฝ่ายของงานนะครับสำหรับสี่ฝ่ายประกอบไปด้วย หนึ่ง การบริหาร สอง ฝ่ายแผนงานและนโยบาย สาม ฝ่ายบริหารงานทั่วไป สี่ ฝ่ายบริหารงานบุคคลสำหรับอีกหกฝ่ายงานนะครับ หนึ่ง ฝ่ายงานวิชาการ สอง ฝ่ายงานธุรการ สาม ฝ่ายงานบุคคล สี่ ฝ่ายงานกิจการนักเรียน ห้า ฝ่ายงานอาคารและสถานที่ หก ฝ่ายงานความสัมพันธ์ชุมชนนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ เย็นสบาย
ต่อไปนะครับ ฝ่ายบริหารนะครับ จะยึดหลัก เอส บี เอ็ม แอล นะครับ หรือ School Based Management นะครับ for Local Development นะครับ คือแนวคิดทางการบริหารการศึกษาครับ ที่มุ่งเน้นให้การศึกษามีอิสระ ในการบริหารวิชาบุคคลบุคลากรนะครับ และงบประมาณทั่วไป ภายใต้กฎหมายที่กำหนดนะครับ ใช้โรงเรียนเป็นฐานในการบริหารร่วมกับท้องถิ่นนะครับ เช่นอยู่ใกล้วัดนะครับ เป็นโรงเรียนที่อยู่กับวัดนะครับ ไปพร้อมกับชุมชนและเป็นโครงการที่สามารถตรวจสอบได้ครับผม
อ่าครับ ต่อไปนะครับ การบริหารงานนะครับ โครงสร้างและการบริหารงาน โรงเรียนเทศบาลวัดเกตการามนะครับหนึ่งผู้อำนวยการสถานศึกษาสองรองผู้อำนวยการสถานศึกษา สามคณะกรรมการสถานศึกษาสี่ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ห้าฝ่ายบริหารงานบุคคล หกฝ่ายบริหารงานงบประมาณ และเจ็ดนะครับ ฝ่ายบริหารงานทั่วไปนะครับ ต่อไปนะครับ วิสัยทัศน์พันธกิจ ยุทธศาสตร์ แนวทางพัฒนาการจุดมุ่งหมาย เพื่อการพัฒนา อัตลักษณ์ครับเอกลักษณ์ของสถานศึกษานะครับ วิสัยทัศน์นะครับ ก็มี ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรมครับ น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง หลีกเลี่ยงสิ่งเสพติด สู่จิตสาธารณะนะครับ ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นร่วมสืบสาน มุ่งประสานชุมชน ปรัชญานะครับ สร้างเสริมวินัย ใฝ่เรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม นำสู่โลกาภิวัตน์ครับผม ต่อไปเลยครับ
นี่ก็จะเป็นภารกิจและ ยุทธศาสตร์ของการพัฒนานะครับ คือหนึ่งครูมีคุณภาพนะครับสอง คุณภาพของนักเรียนนะครับสามการเรียนรู้ ตลอดชีวิต สี่ ความพร้อมของสื่อการเรียนการสอนและแหล่งเรียนรู้นะครับ และห้าความเข้มแข็งของคณะกรรมการการศึกษาและชุมชนนะครับ ต่อไปก็จะเป็น สามหัวข้อใหญ่นะครับ การจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอนนะครับ ธรรมชาติของการรับรู้และการเรียนรู้นะครับ นับตั้งแต่แรก ในครรภ์มารดา เซลล์สมองนับพันล้านตัว ได้ก่อกำเนิดขึ้นจากพันธุกรรม ของบิดามารดา เซลล์สมอง แหล่งนี้เปรียบเสมือนศูนย์บัญชาการทำหน้าที่ ในการ ให้มนุษย์มีอวัยวะต่างๆ ครบ อาการ สามสิบสอง ได้ มนุษย์แต่ละคนจะมีประสิทธิภาพ ของเซลล์สมอง ต่างกันขึ้นอยู่กับภาวะสมบูรณ์ของร่างกายและจิตใจ รวม รวมทั้งภาวะ สิ่งแวดล้อมต่างอื่นๆครับ ต่อไปนะครับ
การจัดการเรียนการสอนโรงเรียนเทศบาลวัดเกตการามจะแบ่งออกได้ ห้า ขั้นตอนนะครับ หนึ่งครับ ขั้นตอนเตรียมการนะครับ
Preparation stage ครับ
สองนะครับ ขั้นรับรู้ครับ
หรือว่า acquisition stage นะครับ
สามนะครับ ขั้นขยายรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ
ครับขั้นนี้คือ elaboration elaboration stage นะครับ
สี่นะครับ ขั้นสร้างภาพความทรงจำนะครับ
หรือว่า memory formation stage นะครับ
ห้านะครับ ขั้นบูรณาการเพื่อนำไปใช้นะครับ
คือภาษาอังกฤษคือ functional integration stage นะครับ
ครับ อีกขั้นหนึ่งครับ ขั้นตอนการเรียนรู้ที่ประสบความสำเร็จของโรงเรียนเทศบาลวัดเกตการามนะครับ หนึ่งนะครับ ความถนัดของผู้เรียนนะครับ
หรือว่า learners attitude นะครับ
สองครับ ความสามารถทางสติปัญญาของผู้เรียนนะครับ
เป็นภาษาอังกฤษคือ learner intelligence ครับ
สามครับ ความอุตสาหะพยายามของผู้เรียนนะครับ
Learner perseverance นะครับ
สี่นะครับ คุณภาพในการสอนนะครับ
Quality instruction นะครับ
ห้านะครับ โอกาสในการเรียนรู้นะครับ
คือ learning opportunity นะครับ
ครับสำหรับตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของการนำเสนอแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะพามาดูสภาพแวดล้อมของโรงเรียนเทศบาลวัดเกตนะครับ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นสนามสนามกลางแจ้งของโรงเรียนเทศบาลวัดเกตนะครับ จะเป็นสนาม สนามบาสนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นการเรียนการสอนของครูพละศึกษานะครับ เป็นการเรียนระดับชั้นอนุบาลนะครับ แล้วก็ที่ผมยืนอยู่ข้างหลังนี่ก็จะเป็นอ่าตึก ตึกอาคารนะครับ ก็โรงเรียนเทศบาลวัดเกตก็จะมีทั้งหมดอยู่หนึ่งตึกอาคารนะครับ แต่แบ่งเป็นสามชั้นนะครับ ก็ จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นตึกอาคาร แล้วก็มีสามชั้นก็เป็นตึก วันนี้เราก็จะพามาดูวัดนะครับ ก็จะมีสภาพแวดล้อมที่ใกล้กับวัดนะครับ ในส่วนของโรงเรียนเทศบาลวัดเกต ก็คือเป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่ติดกับวัดนะครับ จะจะมีความน่าสนใจขนาดไหนเรามาชมกันเลยนะครับ ครับสำหรับวัดเกตการามนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนเทศบาลวัดเกตการามนะครับ ซึ่งข้างหลังของผมนี่ก็คือเป็นวิหารนะครับ เราจะพาไปชมวิหารกันนะครับ ในโรงเรียนของเทศบาลวัดเกตการาม สำหรับโรงเรียนเทศบาลวัดเกตการาม แล้วก็วัดเกตการามนะครับ ก็จะเป็น ชุมชนหรือว่าเป็นวัดที่ อยู่ติดกันเลยนะครับ ก็คือที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นเขตของวัดเกตการามนะครับ แล้วก็ จากข้างหลังผมไปนี่ก็เป็นโรงเรียนเทศบาลวัดเกตการามนะครับ ก็จะใช้พื้นที่ร่วมกันนะครับ ของที่อยู่ที่นี่นะครับ ก็จะมีทั้งโรงเรียนวัด แล้วก็พิพิธภัณฑ์โบราณสถานอยู่ในสถานที่เดียวกันนะครับ นี่ถือว่าเป็นที่แหล่งการเรียนรู้ที่ เหมาะสมที่สุดนะครับ ที่ผมว่าน่าจะ เหมาะสมที่สุดถ้าเกิดเราได้มาเรียนรู้ที่นี่นะครับ ครับ วันนี้เราก็จะพาไปชมพิพิธภัณฑ์นะครับ ในของวัดเกตการามครับ เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ อันนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าของ พิพิธภัณฑ์นะครับ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ของล้านนาไทยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น สิ่งของ วัตถุมงคล โบราณสถานนะครับ ก็จะมี สิ่งของมากมายนะครับ เรามากราบพระกันก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็จะพามาชมในพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็จะมีความงดงามขนาดไหนนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เราคนรุ่นใหม่ไม่ค่อยได้เห็นเกี่ยวกับสิ่งของ พวกนี้สักเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรือ เรือยาวประเพณีนะครับ ก็จะเป็นหัวพญานาคนะครับ ก็จะมีต้นกำเนิดมาจากจังหวัดน่านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงินเงินสมัยโบราณนะครับ สมัยโบราณสมัยที่ เรา ใช้กันในโบราณนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แบงค์สิบแบงค์ห้าสิบสมัยโบราณนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเครื่องเสียงวิดีโอในสมัยก่อนนะครับ ในสมัยก่อนเราก็จะจะใช้โทรทัศน์แบบนี้นะครับ แล้วก็วิดีโอ ใช้ในการใช้แผ่นฟิล์มนะครับ ในการเปิด ฟังนะครับ
ครับที่กล่าวมาเนี่ยนะครับก็เป็นการนำเสนอเกี่ยวกับโรงเรียนเทศบาลวัดเกตการามนะครับ เบื้องต้นนะครับ ถ้าเกิด ใครสนใจหรือว่าอยากจะศึกษารายละเอียดมากกว่านี้นะครับ เชิญที่โรงเรียนเทศบาลวัดเกตได้ครับสำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอนำจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ
คร
ครัั
บ
บ